สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันจะพามาดูทุเรียนเนาะเนี่ยทุเรียน ไม่สวยไม่งามต้นแคะต้นเกนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะผมจะทำให้เขาต้นเขาสวยก็งามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาไปเพียงน้องไปดูไปชมกันสักอีกสองอาทิตย์กันนะพี่น้องเนาะ ผมจะทำให้เขาสวยเขางามให้ได้เนี่ยต้นนี่ ขอใช้เวลาสักสองอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ เราจะทำแบบไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมก็ถ่ายให้พี่น้องดูก่อนต้นแคะต้นเกนเนาะไม่สวยไม่งามเนี่ย พาไปเพียงน้องมาดูต้นทุเรียนไม่สวยไม่งามเลยต้นนี้แคะแกน แต่ผมจะมาทำให้มันสวยให้งามนะพี่น้องเนาะ เราค่อยไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะ ต้นเขาก็มาปลูกพร้อมกันกับต้นอื่นต้นอื่นเขาก็ใหญ่แล้วนะต้นนี้ไม่ใหญ่เลยเอ้ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำรัดแปลงให้เขาสวยเขางามนะพี่น้องแล้วค่อยไปดูไปชมกันเด้อ ขอเวลาสักสองอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาทำให้พี่ๆน้องๆดูก่อนว่า ต้นเขาโทรมต้นเขาไม่ใหญ่เนาะ ผมก็เคยถ่ายให้พี่น้องๆดูแล้ว ไม่โตเลยต้นอื่นเขาโตกันหมดต้นนี้ไม่โตแค่แกนเนาะ เราจะมาทำให้เขาโตให้เขาสวยเขางามนะพี่น้องเนาะ อืมเราจะมีสูตรอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะให้เวลาสักสองอาทิตย์กัน อืม ใบก็ไม่สวยเลยเลยเนี่ย ต้นก็เหี่ยวต้นก็แห้งเลยเนี่ย ไม่สวยไม่งามเลยเลย ต้นทุเรียนต้นนี้ที่บอกว่าแคะแกนนะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้องดูว่า เขาจะแตกยอดงามไหมหรือเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมตอนนี้ผมก็ให้พี่พี่น้องดูเนาะตอนนี้เนาะ เนี่ยสภาพเขาจะเป็นแบบนี้แหละอืมอืม อืมต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสักสักสองอาทิตย์ผมจะมาถ่ายพี่น้องดูอีกทีเนาะ ผมจะเอาปุ๋ยหมักที่ผมทำไว้แหละจะมาลองทดลองดู อืมทดลองดูเขาจะเป็นไงมั่งเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้ก็พาไปเพียงน้องมาดูตอนนี้เนาะ ตอนนี้เขายังเป็นสีแบบนี้สีดอก ใบเหลืองๆไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเท่าไรเนาะ เดี๋ยวพอพี่น้องมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะ ทำปุ๋ยหมักทำปุ๋ยหมักแล้วก็ผมก็จะมาใส่เนาะ อืมเอามาใส่พี่น้องดู อืมใส่ต้นเขานี่ตอนนี้ก็ หญ้าเริ่มขึ้นต้นเขาแล้วนี่ เดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์ พอใส่ปั๊บสองอาทิตย์ผมก็จะพาพี่น้องมาดูอีกทีเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนที่ใส่เนาะตอนนี้ก็ เอาให้พี่น้องดูก่อนเดี๋ยวจะมาดูคลิปชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ดูคลิปใส่ต้นมะม่วงก่อน อันนี้ก็มาให้ดูต้นทุเรียนต้นนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไรดอกเลยเนี่ย ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ผมจะมาทำให้พี่ๆน้องๆดูว่า เขาจะแตกยอดไหมเขาจะสวยจะงามไหมเดี๋ยวพาพี่ๆน้องมาดูอีกทีเนาะเนาะพี่น้องเนาะอีกสองอาทิตย์ ให้เวลาสองอาทิตย์ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมเนาะพี่น้องเนาะมาดูมาชมกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่ๆน้องเนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็เด้งดึงเด้งดึงให้พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love